สวัสดีค่ะ ช่องป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ สวัสดียามสายๆค่ะ กว่าจะได้มาสวนเนาะ ทำนู่นทำนี่ มาเอาข้าวให้หมูค่ะ ข้าวให้หมูป่า หมู8ตัว ตัวเล็ก5ตัวใหญ่3ตัวค่ะ มาก็พา เพื่อนๆลงมาเนี่ยค่ะ ทุ่งนาที่เกี่ยวข้าวไปเมื่อวานเนี่ยค่ะ เกี่ยวข้าวไปเมื่อวาน รอบที่แล้วเป็นข้าวนาปี เป็นข้าวนาหวาน ได้ไป5เกวียน 50,000 บาท รอบนี้เป็นข้าวนาปัง แล้วดำค่ะ ก็ได้ 50,000 เหมือนเดิม ได้5เกวียนเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็เอาไว้เนาะ เอาไว้ ให้หมูบ้าง ประมาณ60ถัง ประมาณ60ถังค่ะ ค่ะ รอบที่แล้วก็ 50,000 รอบนี้ก็ 50,000 ค่ะ ราคาข้าวดีค่ะ ได้ เกวียนละ 10,800 บาท 10,800 บาท เมื่อวานนี้เนาะ ก็ไปขายก็5เกวียนค่ะ 5เกวียน ได้ 50,000 กว่าบาท <laughs> หักทุนแล้วก็เหลือกำไรบ้างนิดหน่อยค่ะ ก็ยังดีเนาะ3เดือน4เดือนเราก็ ยังมีเงินมีความหวังที่จะได้ เงินไว้ใช้ บ้างเล็กๆน้อยๆ ถ้าไม่ทำนาเราก็ไม่รู้จะไปทำอะไร เพราะว่าเรามีแต่นาค่ะ มันเป็นอาชีพของเราเนาะ ไม่ทำนาก็ไม่รู้จะทำอะไร แต่รอบเนี้ย เป็นนาปังช่วงหน้าแล้ง มันไม่มีน้ำแล้วจะได้ทำหรือเปล่า ต้องรอคุณพ่อบ้านรอคุณตามา ว่าเขาจะทำไหม ว่ายังไง ทุกปีนะมันจะมีน้ำมา น้ำในคลองนู่นค่ะ คลองใหญ่นู่นแล้วก็ผันใส่คลองไส้ไก่มา แล้วก็ระบายใส่นาเรา ถ้า น้ำเนี่ยไม่พอเราก็มีคลองอยู่ตรงนั้นค่ะ เราก็ใช้แมคโครขุดไว้ เราก็ให้แมคโครมาขุดไว้ มันเป็นอะไรอะเขาเรียก เป็นบ่อใหญ่ๆ แล้วก็สูบมาใส่นาเรา ก็คือช่วยกันค่ะ น้ำเหมืองด้วย แล้วก็น้ำ คลองของเราด้วยค่ะ แล้วปีนี้น้ำคลองไม่มีละ คลองใหญ่ไม่มีละ น้ำเหมืองไม่มีละ มันจะทำได้ไหม มันจะพอน้ำจะมีทำไหม นี่แหละค่ะ คือปัญหา ของชาวนา ถ้าได้ทำอีกรอบนี้ก็ มกรากุมภามีนาเมษา ก็นู่นละค่ะ เดือนเมษาสิ้นเดือนนู่นแหละค่ะ ได้เกี่ยว ค่ะ เมษาพฤษภานู่นแหละค่ะ ก็กว่าอย่างว่าเราทำนี่กว่าเราจะไถเนาะ ไถ แล้วกว่าเราจะเอาสูบน้ำใส่ให้เต็มอ้าวเต็มแล้วก็มาตีขุบ ตีขุบแล้วทีนี้ก็มาตีซ้ำอีก กว่าจะได้หวานนี่ก็ใช้เวลาเป็นเดือนเหมือนกันที่เตรียมเทือกนะคะเตรียมขี้เทือกนะ ก็ใช้เวลาเป็นเดือน แต่มันจะได้ทำหรือเปล่าถ้าได้ทำก็คือความหวังค่ะความหวังที่เราจะได้ใช้ตังค์ <laughs> ถ้าไม่ทำก็คือไม่มีความหวัง 3-4 เดือนข้างหน้า <laughs> นี่เขาบอกพ่อบ้านเขาบอกว่าจะอัดฟาง นะคะอัดฟางก็จ้างเขา ก้อนละ20 บาทเอาไปโยนใส่สวนนั่นแหละค่ะอัดรอบที่แล้วนี่100 ก้อน 2,000 บาทก็ละลายไปกับน้ำฝน <laughs> ละลายไปกับน้ำฝนเพราะว่า มันฝนตกใส่เนาะเขาก็ยกไม่ไหวเอาไปโยนใส่สวนไม่ไหวก็เอาไปโยนใส่บ้างประมาณ100 ก้อนเหลือ100 ก้อนก็ละลายไปเลย ละลายไปกับน้ำ รอบนี้ว่าจะอัดอีกเดี๋ยวรอให้แกมาก่อนแกมาถึงตอนเย็นนู่นแหละค่ะ ไปเที่ยวบุรีรัมย์ มาถึงตอนเย็นนู่นแหละ แล้วก็จะทำยังไงก็ว่าค่อยปรึกษากัน ว่าจะทำไหมทำนาอีกรอบไหมจะอัดฟางไหมจะตอกบ่อบาดาลไหม มันต้องคุยกันแล้วก็ปรึกษากันตอกบ่อบาดาลก็นู่นละค่ะข้างถนน จ้างเขามีคนในหมู่บ้านเขา ตอกบ่อบาดาลเขารับจ้างนะ เขาก็ซื้ออุปกรณ์มาต่อของเขาค่ะแล้วก็เขารับจ้างด้วย เดี๋ยวให้แกมาก่อนแล้วก็มาคุยกันดู เพราะว่าที่เนี่ยเขาเคยมาตอกแล้วมันตอกไม่ได้เขาบอกว่าเจอดินดานน้ำไม่ออกเนี่ยค่ะนาถัดกันไปนี่แหละ แล้วเราก็กลัวไงกลัวว่ามันจะไม่ออกมันจะอะไร ยังไง ความกลัวเนาะทีนี้ ก็จะตอกเพราะว่าน้ำไม่พอค่ะเนี่ย ผักกูดนี่ถ้าไม่มีน้ำแล้วตายเลยนะคะในแล้งเนี่ยตายเลยผักกูดตายค่ะแล้วก็ทุเรียนในสวนน่ะตาย ถ้าไม่มีน้ำนี่ตายแน่นอน เพราะว่าอย่างเป็นมะม่วงเป็นมะยงชิดนี่ไม่เป็นไร เขามีน้ำก็ได้ไม่มีน้ำก็ได้ถ้ามะม่วงกับมะยงชิดแต่เป็นทุเรียนนี่ตายแน่นอน เหี่ยวตาย นี่ค่ะในดินน้ำโดนแบบรถเกี่ยวข้าวเหยียบเนาะซึมออกมาเยิ้มเลย นี่ค่ะเงียบสงบ นี่ค่ะ ถ้าตอกก็จะตอกได้ตรงนี้ตอกบ่อบาดาล นะคะ ตอกบ่อบาดาล ถ้านะตอกแล้วน้ำออกดีเราก็จะได้รดผักกูดแล้วก็สูบใส่ข้าวด้วยสูบไปรดผลไม้ด้วยสูบลงสระด้วย <laughs> สูบระบายลงสระด้วย งี้ละค่ะ ป้าบัวต้องตัดสินใจแบบตอกบ่อบาดาลไม่งั้น ทุกสิ่งทุกอย่าง คือแย่ผักกูดนะคะสงสารผักกูด ผักกูดนี่ป้าบัวมาจากไหนเหรอคือคลองค่ะเมื่อก่อนนะมันจะมีอยู่ในคลองแล้วทีนี้ป้าบัวนะอยากได้ผักกูดมาปลูก และปีนั้นนะเขาลอกคลองพอดีงบประมาณมาลอกคลองพอดีป้าบัวก็เอารถพ่วงแล้วก็ไปกับเนี่ยค่ะพ่อบ้านนี่แหละแล้วก็ไปขุดไปดึงมาปลูกพอเราเอามาแค่นั้นแหละรถแมคโครลอกคลองเกลี้ยงหมดเลยไม่เหลือเลยค่ะตามธรรมชาติโดนแมคโครลอกหมด เกลี้ยงหมด ค่ะ ป้าบัวก็เลยได้เนี่ยค่ะผักกูดเนี่ยค่ะมาไว้ในสวนเป็นผักกูดเหลืองค่ะยอดสีเหลืองยอดอ่อน ยอดไม่เป็นหนามนะคะ บางพันธุ์มันจะมีหนามอ่อนๆค่ะแล้วก็สีเขียวอันนี้จะเป็นสีเหลือง นะคะบรรยากาศ <laughs> ขอบคุณเพื่อนๆพี่น้องที่แวะเข้ามารับชมนะคะขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตาม ป้าก็พูดยาวแล้วค่ะคลิปนี้ป้าก็ขอลาทุกคนไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ